สบายดี magical. สบายดีพี่น้องสวัสดีครับตอนนี้ก็เดินทางมาหอดบัตรผู้จัประซักแล้วเนาะพี่น้องสวัสดีสส <ận> คร wa, Haha, ับพี่น้องตอนดาวเขาซูซองบอเอิ๊กแม่นาะแม่นเขาซูซองบอเอิ๊กครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสดีนะพี่น้องใส่หมากก็เบาหนุเนาะอยู่ที่บัตรผู้จัประซักเนาะพี่น้องวิวโคตรงามเลยเดี๋ยวพี่น้องวิวกแล้วทรายเบิ่งขึ้นมาิึงน้องฮอดสีอลังการสุดใจครับจะได้กระฝากติดตามบอเอิ๊กเด้นะพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเนาะจะเป็นกำลังใจในการชิจิบ เดบงไปชมการยีรเทิงเนาะพี 6, ่น้องมาสิงามสบายครับได้ครับตอนนี้เบากับสิมาเสียหนัเนาะทุกคนเดินทางเสียหนักอยู่ที่ดุมบัดฟูเนาะนี่แหละหันขาไปเลยอากาศดีดีเลยพี่น้องนี่เลยเนาะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาเสียหนักแน่นอนที่ดุม Đây là đạn khá của người Tại này các bạn khá ngân thuận Đây là cái bên mạnh ở bên đó cốp bơ được rồi nha Cái nhà ตกแต่งอย่างสวยงามเลยนะพี <Northwest N tiếp Luther> ่น <At S 2> ้องเป็นหลานนี่ก็ือเป็นน้องบัวนะพี่น้องยู่ทางขึ้น โอ้โหลบัวแล้วอกบัวบุมีวิตายบัวนะพี่หลอกตองมัดตรงนี้แล้วนะดอกในหน่อยนะโมคือดอกตัวทางมาเนาะดอกใหญ่เนาะมันจะกัดง่ามีตอนนี้บ่าเอิกกะนั่งอยู่แคบน้องบัวเนาะพี่น้องนั่งเศร้าเมื่อยเพราะว่ามาไกลไลายอี้แซมชิฮอดจากปากเซมาฮะจำปาสักเนาะ ล้เติมอยู่พี่น้องเป็นจะได้กัไปหับส้มหับเบิ่งน้ำกันเน้อพี่น้องฝากเป็นก็นั่งใจให้สองใหม่ของบอกระดกเน้อเพื่อเห็ดลีบต่อๆไปเนาะตอนนี้ก็บบอกอะกัพากินแบบสีกันเนาะพี่น้องไป็จะขึ้นไปถึงเนาะอากาศกระห่อนลาย โอเคตอนนี้เฮากำังเดินทางมาถึงบัตรผู้เ,เลยนะพี่น้องนี่แหละบัตรผู้กับยูแข็งแรงกันนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปหับไปึงไปสมกันนะมากระมากับเบาโน่เลยพี่น้องแต่กับมีสก,กอยมากนำ้ำผู้หนึ่ง,งพี่น้อง <c oughs> ไป <c oughs> เป็นไงกำลัลง พี่ผมนอะกเถอะนี่นะ่ะกันก็เป็นต่างศาสตรพว่านอดที่เขามาเที่ยววัดผู้จำประสักน่ะพี่นะ้องตามมาหลัง 别动！别。 เราจะขอไปเบงร้านไในน้ำก <pid> ันเด้นะพี่น้อง นี่ไล้พี่น้องด้านลังก์แต่ว nah ่าด <ta k> <arta> ้านหนาวเขาไปเบิ่งน้องการง่ายเนาะวิวงง่าไปดีเนาะมีหลายมีเลยเนาะ Mình bộ này chỉ Chúng mình đang lái lại văn tỷ rồi mừng Mười lăm khách những cái mình. này lăm Đây là mình. Mười lăm mình. đạn này kìa. ดี๋ยวสิย่บิเ่งตั้งตกนเงนเนนะพี่น้องนี่ก็เป็นหินแกสลักเลยเนาะนเป็นหินพญานาที่เป็นแกสลัก นี่ก ah ็จะเป็นทางขึ้นเราพี่น้องขึ้นไปเถิงขึ้นไปเถิงอีกสั่นที่สองเนาะบมาโน่เพื่อกระย่านก่อนนะเนาะเดี๋ยวจะนำมาโน่ไปเลยว่าฉิมียังอยู่เถิงอีกเนาะที่หน้าตื่นเต้น ôm oh, hết hết nhóc này đi vườn con, mì nụ mì nhóc này đi đâu? đi hết xin chào. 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 xin จิบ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 จะเสียเท่าไรนี่ไงเพราะเกิดเสียข้าวอ่ะนะแพ้ละเนี่ยจะไปเบิ่งนอกเพิ่งจีอันุกเป็นป่อยยื้อใจ้วพี่น้องหนักมันไปได้

ตอนนี้เป็นกับเสีอโนขึ้นไป้ป่อยนะเพื่นอนปล่อยอยิ่งถ้าป่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นกับโป้ป่อยเนาะอย่างกลับปไปขึ้นเนาะกลับอาจะคองก็จะขึ้นขึ้นมาตอนเด็กสร้าไปอนา,านี่เนาะ Đây tạt nữa sao. Tại sao? Tại sao? ตนี่้ก็จีมาส่ถูกีนะตรงนี้แต่ถูกกันป่ะพี่น้องจะเริมปล่อยหรือปะไม่เหจะ่าคะก็ไต่ถูกเกาะาเป็นก้อนปลาไ่ชอบปล่อยใช่ไหมเนาะ Getötete Tagesklebe, dass ein bisschen frischer aussieht. Das, das wenn die im Leben nicht kommen, auf die Idee. Dann die ja. richtig. richtig. ตอนนี้คือกำลังทำพิธีใบยยนะพี่น้องหัวสิบปลายนก

นรับไปใจ่าะดเนี่ยหนายน่ปาดนอะจะมีุขาพนขงแร่ายมนคนนี้นัไรนองทองไหมานั่นเนใหญ่ขาบางนั่นลายใหาเปาหนาวเลยมีอันนนี่ยนันนั กดเข่าดีกดข่าด so, ีกดเข่ามันเยอะคนเอยนอนดับม <c oughs> oh, be ันจะได้เงินเหมือนเด้อนอนตื่นจะได้เงินเซนแบบนี้มาแก็มันสกิดแบบกดนี่รู้กุน่ะให้เจ้ามีอายุมันค้อนยืนโอ้ก้อนเยอะก็ประพาเข้มแข็งลำให้ด้วยเงินได้น้องทองได้มาเงินเซนอยาให้ขาดบานเงินดันขาดเป่าได้เด้อเงินมันค้นยืนมันยืินมันยงิ รถสาสุเลยตอนนี้เพื่อก็ร่ายสปลอยนกนะครับวิวไงวิวนี่เนาะแบบนี้มันจะกายเปน็นี่มากคับครูคืออยู่อคิดจังไลโอ้อคนนี้คูนะพี่น้องนะเนาะไอ้ไพูดได้หนิ เออไอ้ผ่าไอ้แบบอันนี้ไงไอ้วันท่าเอ้าเขาเือจะอ้เขจะขึ้นบอกขอเอือกนะเือโงเอือกให้ไปเดียวปนองอกใส่กระดานกะดูกหนองไปจะได้อมีแต่หักงามบัดนนี่เนาะีนี้เป็นอีกส่วนจ่ได้นหนองไปกินแทบกาได้เด้อเรือสิบอกลฮะเออสิบอกคือ <iyorsun S 1> วปงามตามก้าเอาคลิปนี้เข้ากันจบเพียงสามีเนาะพี่น้องจะได้ก <tama> er. ับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องกับชิบูมียังได้เนาะกับชิเดอัมลาพาจากันวันนี้ขอเก่าคำบ่าบายบายสบายดีพี่น้อง